สำหรับแฟนๆกีฬาแบดมินตันต้องบอกว่าคุ้มสุดๆนะคะถ้ามีโอกาสได้มาชมเกมในศึก ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกม ที่จังหวัดชลบุรีเพราะว่ารายการนี้มีคนดังแล้วก็อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยมาร่วมลงแข่งขันหลายคนเลยทีเดียวค่ะ การแข่งขันแบดมินตันกีฬาสูงอายุนานาชาติ ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สาม ที่สนามแบดมินตันทัศนาการ์เด้นจังหวัดชลบุรี คับคั่งไปด้วยอดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยที่ตบเท้าเข้าร่วมชิงชัยอย่างคึกคักค่ะ รวมถึงซุปเปอร์แมนบุญศักดิ์พลสนะ อดีตนักแบดมินตันมือสี่ของโลกแชมป์ประเทศไทย สิบสาม สมัย และอันดับ สี่ โอลิมปิก สองพันสี่ ที่เข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้เป็นปีที่สอง หลังจากเคยลงเล่นครั้งแรกเมื่อ สอง ปีที่แล้ว โดยบุญศักดิ์จับคู่กับต่อจักรพันธ์ธนธีรธรรม อดีตนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยชุดซีเกมที่ฟิลิปปินส์และมาเลเซีย ลงเล่นในประเภทชายคู่รุ่นอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปี สังกัด ที พี สิบสอง แบดมินตันทีม ซึ่งบุญศักดิ์บอกว่าการได้เล่นในรายการนี้ก็เหมือนกับการได้กลับมาพบปะเพื่อนฝูง หลังจากที่เลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว ได้สัมผัสกับบรรยากาศเก่าๆ รวมทั้งยังเป็นการเรียกความฟิตของร่างกาย ก่อนไปแข่งขันรายการ World Senior Championship สองพันยี่สิบสาม ที่เกาหลีใต้ในเดือนกันยายนอีกด้วย ส่วนคนที่ไม่เคยติดทีมชาติบุญศักดิ์บอกว่า นี่คืออีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นกีฬาที่ชื่นชอบ
ก็ถือว่าจัดกิจกรรมได้ดีนะครับ เพราะจริงๆคนที่เหมือนกับว่าเลิกไปแล้ว เขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆ ไม่มีโอกาสได้เจอกันต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงาน มีโอกาสก็จะได้มาเจอกันนานๆทีปีละครั้งอะไรเงี้ยครับ ก็เฮฮากันไปก็จะเหมือนกับ ถามสารทุกข์สุขดิบแลกเปลี่ยนความคิดกัน บางคนก็ยังอยู่ในวงการบางคนก็ไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขาก็ยังรักที่จะเล่นกีฬาแบดมินตัน บางคนอาจจะไม่ใช่ทีมชาติเลย ก็ก็สนใจที่อยากจะมีเวทีในการแข่งขันหรือประลองฝีมือ เพราะว่าคือเขาอาจจะไม่มีโอกาสได้เล่นเมื่อตอนสมัยยังเขาไม่ใช่ทีมชาติ คือผมก็ยังเชื่อมั่นว่ากีฬาแบดมินตันนะครับ ก็ยังให้ความสนุกสนาน แล้วก็ถ้าเราเล่นประเภทคู่ เรื่องของการใช้พละกำลังที่หนักเกินไป ผมว่ามันไม่มีหรอก เพราะว่ามันก็ไม่ได้เคลื่อนที่เยอะ นะครับ แล้วแบดมินตันมันได้ทั้งมันได้ทั้งร่างกายเลย ทั้งแขนทั้งไหล่ทั้งขานะครับแต่ถ้ามันผู้สูงอายุมากๆก็อาจจะต้องใช้ support บ้างในเรื่องของหัวเข่า นะครับ แต่ผมก็ยังมองว่ากีฬาแบดมินตันก็ยังสามารถ ออกกำลังกายได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันครับ
นอกจากนี้ยังมีอดีตทีมชาติไทยทั้งเต่าสุดเขตประภากมล อดีตมือสองของโลกในประเภทคู่ผสม ที่จับคู่กับต๊อดปิติพิรมภักดี รวมถึงโค้ชเป้พัฒพลเงินศรีสุขจากบ้านทองหยอด ที่ควงคู่มากับน้องชาย เป๊กพานุวัฒน์เงินศรีสุขในประเภทชายคู่ รุ่น สี่สิบถึงสี่สิบสี่ ปี รุ่นเดียวกับแมนบุญศักดิ์ ซึ่งแข่งขันแบบพบกันหมด เพื่อหาคู่ที่ทำผลงานดีที่สุด ซึ่งแม้จะสังกัดทีมเดียวกันแต่ทั้งสองฝ่ายก็สู้กันอย่างสมศักดิ์ศรี สร้างบรรยากาศในการแข่งขันได้อย่างสนุกสนานค่ะ โดยงานนี้คู่ของเต่าต๊อดก็บอกว่าการแข่งขันรายการนี้มีการแยกรุ่นอายุที่ชัดเจนทำให้ทุกคนที่เข้าร่วมการแข่งขันแม้จะไม่ใช่อดีตทีมชาติก็เล่นได้เพราะเกมไม่หนักจนเกินไปซึ่งครั้งนี้ก็จะพยายามทำผลงานอย่างเต็มที่เท่าที่ไหวไม่ได้คาดหวังกับผลการแข่งขันจนเกินไป ส่วนคู่พี่น้องเป้เป๊กบอกว่าแม้จะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขกับการแข่งขันเชื่อว่าผู้สูงอายุทุกคนสามารถเล่นแบดมินตันได้แต่ก็ต้องดู limit ของตัวเองโดยถ้าเล่นได้อย่างเหมาะสมก็จะช่วยให้เล่นได้อย่างมีความสุขและดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนค่ะ
ผมมาจากทางสายเทนนิส แล้วก็ถ้าเป็นกีฬาก็ที่พอจะรู้กันก็แข่งรถนะครับ แบดก็เป็นกีฬาที่เริ่มจากการออกกำลังกาย แล้วก็ คิดว่าวันหนึ่งอยากจะลงแข่งก็ไปแข่งตามแบดเว็บ แล้วสุดท้ายก็มาลง ของของงานใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ผมว่าแบ่งตามคลาสครับมันมี A มี B แล้วก็มีตามอายุที่สามารถแข่งขันกันได้อย่างสนุกสนาน คือไม่โหดจนเกินไป หรือว่าไม่โหลดที่มือสมัครเล่นจนเกินไปครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ ครั้งแรกที่เราคู่กันก็ได้ที่สามนะครับ ครั้งนี้ก็คิดว่าอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุด ก็ยังไม่ได้คิดว่าต้องได้ที่เท่าไหร่ ก็ขอให้เล่นอย่างสนุกนะครับ แล้วก็ได้ซ้อมกันมาสักพักหนึ่งเพราะว่าปีที่ผ่านมาผมไม่ผ่าไหล่ก็เพิ่งจะได้มาซ้อมจริงๆน่าสองสามเดือนสุดท้ายเนี่ย
สมาคมมันก็จัดให้มีการแข่งขันเพื่อว่าจะได้โปรโมทให้ให้กีฬาไม่ว่าจะจะอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้ครับให้ให้มีการแข่งขันเรื่อยๆมันก็เป็นสีสันของวงการกีฬาด้วยผมก็เป็นขาดการเป็นนักกีฬามายิ่งเราไม่ออกกำลังกายเลยหรือว่านอนหรือว่ายิ่งขี้เกียจมันยิ่ง มันยิ่งทำให้สุขภาพมันยิ่งทรุดโทรมลงไปมากกว่าการที่เราจะดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆครับ
ถือว่าเป็นกีฬาที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุไม่มีการปะทะกันเล่นกันได้ได้ในในร่มนะฮะแล้วก็ สภาพร่างกายเนี่ยค่อยๆ เมนเทนไปเรื่อยๆหนักก็เกินไปก็ไม่เอาไม่เป็นไรไม่จำเป็นต้องไปฝืนเพื่อสุขภาพของเราเท่านั้นก็พอผมว่าก็เป็นกีฬาที่ดีและเหมาะกับผู้สูงอายุมากๆครับ ครับ
อย่างโค้ชเป้เองจะแนะนำบรรดาผู้สูงอายุในการเล่นแบดมินตันยังไง
ก็จริงๆแล้วแบดมินตันก็เป็นกีฬาที่ทุกคนก็เข้าใจกันว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะฮะทุกสภาพ ภาวะอากาศหรือตอนไหนก็ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าอันดับแรกคือต้องรู้ limit ตัวเองครับเพราะว่าอย่างเราอย่างผมเป็นนักกีฬามาก่อนทุกวันนี้ก็คือถ้าเล่นมันก็คงไม่ใช่เหมือนเป็นนักกีฬาแล้วก็ต้องคล้ายๆว่าเจียมเนื้อเจียมตัวบ้างนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่างผู้ใหญ่เนี่ยแน่นอนว่าบางครั้งอากาศเมืองไทยร้อนแล้วก็กีฬาแบดเนี่ยเล่นในร่มแล้วบางครั้งสภาพอากาศข้างในมันอบเพราะฉะนั้นก็ควรจะ ดื่มน้ำให้พอนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพักผ่อนแล้วก็มี limit ตัวเองอย่างที่น้องเป๊กบอกก็คือว่าถ้าถ้าไม่ไหวเนี่ยเราก็หยุดได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเอ่ออย่างนั้นก็คือเอ่ออาการบาดเจ็บ ที่อย่างผู้สูงอายุอาจจะแบบเรื่องกล้ามเนื้อนะข้อเข่ากระดูกอะไรอย่างเงี้ยก็ควรระมัดระวังตัวควรมีการที่ warm ก่อนเล่นแล้วก็เอ่อ stretching นะฮะหลังเล่นรวมถึงการที่แบบดูแลตัวเองในทุกด้านครับผม
สำหรับการแข่งขันแบดมินตันกีฬาสูงอายุนานาชาติ ไทยแลนด์ โอเพ่น มาสเตอร์เกมส์ ครั้งที่ สาม มีการชิงชัยทั้งหมด ห้าสิบเก้า เหรียญทอง มีนักกีฬาเข้าร่วม สองร้อยสิบหก คนจาก สิบเอ็ด ประเทศ ได้แก่ไทย อินเดีย จีน ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ มาเลเซีย สกอตแลนด์ ศรีลังกา ยูเครน และสหรัฐอเมริกา ซึ่งฝ่ายจัดการแข่งขันมั่นใจว่าในปีต่อไปจะได้รับความสนใจจากนักกีฬาแบดมินตันสูงอายุ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมการแข่งขันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน พรชนกฉลาดแย้ม รายงาน